สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดียามเย็นของวันอังคารที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมจะส่งสินค้ากันนะคะ รถแทรกเตอร์ยันมารุ่น อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที ค่ะ ตัวนี้ สี่สิบเก้า แรง เตรียมจะส่งไปเป็นเขยที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ คุณพี่ประพันธ์และครอบครัวค่ะ แวะมาสั่งซื้อสินค้าเมื่อช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็นัดรับสินค้าวันพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะสำหรับพี่สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้นะ ลุงมนขนส่งสายซิ่งมาขึ้นสินค้าเรียบร้อยค่ะ เตรียมตัวออกเดินทางกันนะคะ ปลายทางที่จังหวัดเชียงใหม่ พรุ่งนี้รอรับพี่สีแดงแรงฤทธิ์หน้าบ้านได้เลย คุณลูกค้าท่านใดมองหารถแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านเราอยู่กำแพงเพชร มีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ สามารถจองจบกลางอากาศได้ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ